สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องสบายดี มาหัวเต็มเถียงอยู่ พากันมาเฮ็ดหยังบัดนี้น่ะ น้อย มึงมาอีกแล้ว หลบไปหลบมาอยู่ จักหลบแล้วมื้อนี้นะ โอ้ มึงคือบ่เอาน้องมึงมานำ
มาแต่เช้าออกนี่
มีข้าวปุ้นนำอีกบ่นี่
เขามาขาย
โน่ เอาแล้ว เออ ป๊าด ตัวส่ำสิกว้างบัดนี้ ส่ำสิกว้างเนาะ คันเลิกนี่บ่ได้เป็นตาอันนี้เดะนี่ โอ้ย เสียดายกกอกเลย
มันใหญ่แล้วก็ยังอยู่ดอกมันเหงามันใหญ่
โอ้ ยังก็จะมันบ่อันนั้น หากคันเลิกนี่บ่ได้เป็นตาเดะนี่นะ มันสิเลิกโพด มันสิเป็นตาย้านน่ะติ พอดีแล้วส่ำนี้นะ พี่น้องป้องปายเพิ่นซุมนุมกันอิหยังนี่นะ บ่ งานหยังนี่นะ เอาอีน้อย ป๊าด ตัวคั้นมะกอก
มะกอกครับ
เนาะ เป็นตาคักอีหลีใด
มันมะนาวใส่เนาะ
บ่ โน่ โอ้ ตายโลดบาดนี้ เด็กสวนเรา
เออ
อือ
มื้อนี้มื้อหยุดเด้วันเสาร์อาทิตย์เด้มื้อหยุดเลย
เออ เสาร์อาทิตย์เลยหยุดบ่
บ่ให้คนงานหยุดว่า ได้ได้เลย
<laughs>
โนโน่มีเวลาเนี่ยแม่พอได้แล่นว่าวเนาะ
เออ แล่นว่าวอีกต่างหาก
อืม
อันนั้นใด
โอ้ย
ปื๊ย
ไปลงหน้าแล้วไปหาว่าว
น้ำก็บ่ได้ขุ่นปานใด มันยังเลิกอยู่น้ำนี่
นี่นี่เพียงนี้ตอนนี้
เออ
ตะกี้น่ะท่วมหัวผู้ใด
ยังเพียงแอวพู้
มันจะถมนี่แล้ว
อืม ปลาดุกหลายคือเก่าอยู่บ่เนาะปลาดุกนี่เนาะ
นี่อัน เพียงอันหูมโนนี่แหละ ตอนนี้ ป่าเพิ่นยังหลายป่าเพิ่นน่ะ
เป็นตาม่วน ต้มปลาอันนั้นน่ะ ได้ปลาอิหยังแหน่ขึ้นมาน่ะ
จีนกับป้าน่ะเวียงจันทน์เอามา กับป่าอีหยังวะ
กับปลานิลนะ โอ้ ปลานิลบ่เอาหลายอีก
สวัสดีพี่น้องปงเลย
ปลาดุกบ่ห่า
อืมยังบ่ได้ปะโต
สิเมืองมาป่งไหม
โอ้ย
มาป่งไหม
แล้วการกู จบ บ่มีปลาดุก
ที่ว่ามันโน่ว่าสิเอาปลานิ่นมาเมื่อไหร่เฒ่าแก่อันย่างว่าบ่เอา
อิหยังอีกล่ะ เหยียบตะปูอีกบ่
ยังแนวใดบัด
หาตะลาย
แก่มาก็เชยอยู่ แล้วไปหดชวนไหนเพิ่นหิวข้าวจังซี่เด้อ มาลูกเพื่อนเฒ่าแก่มาบ่ต้นลำอยู่ว่า
เราแกมาด้วยเหรอเนาะ น้อง
นะทุกอย่าง ปั่นได้บัดนี้ปั่นมือเดียวมันบ่แข็งเลยนี่
แล้วนั่นเราต้องอย่าง
นี่นี่ทุกอย่าง
มามาคันนี้ไงแล้วนะ
มามาใหม่ๆบ่มาแล้วทำใหม่ๆ
มันต้องอย่างมาทั่วแล้วพี่
บ่แม่นหยังหรอวะ
ปลาคันมะกอก
บ่มีน้ำยาน้ำหยังหรอกเนาะ
โอ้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 
ปั่นซื่อๆนี่นะ
แก้วไก่นะยัง
ว้า
พอแล้วบ่ทุกอย่าง
ได้ได้แล้ว โอ้ยลืมเลย อืมจะกินอะไร
บ่ได้อั่นปลาดุกปลาข่อหรือบ่
บ่ได้ตึกงมเลยมันบ่ได้ปลาหมอ
แล้วจะปล่อยมันลอยใจ
นี่ก็ห้าวเด้
แนมลงไปคือเห็นแต่ปลาซิวบ่
จาก
หั้นน่ะน่ะ บักหลายหลายหนึ่ง
ลายอยู่เลย เอามายัง ป่าก็มันไล่กินนะกดยากกดยากอยู่ได้
บ่หัดครับ ใส่มะกอกหลายนี่
ใช่อันมาแดงน้ำบ่พี่นี่
บ่สมคือหมอกนาว
มันบ่อยากถึงนะมะกอกน่ะ
มันบ่สมแล้วมันใส่หลายยิ่งกว่านั้นได้มะกอก
อื้อ มันบ่ถึง มันบ่ถึง มันบ่แข็ง
มันมีมะนาวแล้วนี่
หือ บ่แม่นน้ำเบิดอีกแล้วบ่ มากินน้ำมักส้มนะ
เรียกคุณจมเขา
ผ่านเนาะ มันต้องมีมะนาวใส่น้ำ
เบิดแล้ว บ่ คือบ่อยู่นำน้อง มึงสิเมืออีกบ่นี่
หยัง
เอ้า
ลุงมาเอายังจะบ่เมื่อ
ก็เมืออยู่นำน้องล่ะวะเสาร์อาทิตย์ก็ดาย
ปิดผลเมียนเลยบ่
คัน คันเอื้อยสิมานี่สะออดสะอ้อนเอื้อย
มินี่มินี่อยู่เด้บางหนึ่งนี่
อื้อ มินี่มินี่
มา
ก็เปิดในโทรศัพท์ หามินี่
แฝ
มินี่
ห้องเล็กแฝ
มันเว้าเป็น
เออห้องเล็กแฝ
โน่โชว์ฝีมือมึงดูหะ เต็มแหโลดซั้นกูย้านสลามขึ้นมาเต็ม
เก็บไว้เลย
มา
ย้อนอยากแล้วมันอยากแบ่งป่ากัน
ก็มีหน่อย
<chuckles> อืม อืม เอา ผู้รอลุ้นรอลุ้นอยู่ มันสิลงฮอดน้ำจักเทื่อเดี๋ยวนี้ฮะ
เนี่ยโมมันแหละ
ซุมเพิ่นสิกินปลากันพี่น้อง
เจ็บเหมือนนะ
อะไรอะไรเอ้ยมาเฮานะถามลุงเสียมนะปลาน้องนะบอกกินปลาคล้องนะกิน
มาไป
มาก็เลือกกินอีก
หากินยากครับปลาของ
อืม
ถ้าจะได้มันบ่ใส่แกน
สายมันลงไปนำบ่ฮะ
เนี่ยคนอยากลงนะ
อืม
เขาก็ใส่แขนคือกัน
<coughs> กูย้านเต็มแหอยู่เนาะเอ้ย <laughs> ยืดย่องยืดย่องอยู่
พี่หน้าเนี่ยว่าปล่อยลายพวกคนนี่
โอ้ยเลี้ยงจักปีนึงนี่
ปลาเขามันกำลังใหญ่โอ้ย กินยังบั่นก็ดอกเนี่ย
โคตรคายแล้วแหล้วนี่นะยามงานดอกงาน
อันนั้นคุณเจ้าผู้นะเอาจุ่มน้ำเด้อเขาจะกันมาสุก
งานบุญเขาก็มาซื้อแล้วแหล้ว
พวกผู้กินนิดหนึ่ง
เออแม่นความ ความลุงแดงเนาะ
ด่านนั้นมิตรรถซุ้มกินจะกินด่าน
มาเหล่าข้าวเอาแต่บ่ได้ทำมาเหล่าข้าวก่อน
เดี๋ยวนะ
ขวดเราไปจ้าพี่เอง
โอ้ยจะแม่นคือเด้เนาะเอ้ย
รู้บ่ใครมันก็บ่ใครกินเลยนะ
นี่บอกว่าแค้นแค้นกับบ่ใช่
ขอบใจไอ้ขอบใจ ประเภทเป็นอะไรนะประเภทเนี้ยกัน
ลงไป
แม่โมเอง
หาแหบ่เห็น <laughs> โอ้ยตาย ตาย กูเสียหน้าเสียตาบ่โน่เอ้ย <laughs>
มาแม่
มึงมาเป็นเจ้าอีกแล้วลงนะแม่บอกกันนี่ใช้หอมนะใช้หอม
จอดรถตากแดดไว้
ก้อยก้อยเย็นก้อย เอาในกระเป๋าเลย ก้อยก้อยก้อยมีก้อยเซ่
อ้าวเราความจริงแล้ว ความจริงแล้วมันไม่มาเล่นแม่นี่นะ
เอาแต่ความจริงมาบอก
เอาแต่ความจริง เอาแต่ความจริงว่าเล่นที่เรานี่
มาไป จะใส่หมูเด้งมั้งนะ บอมันลงมานำ
เอาไปได้โฟโต้บ่กินนี่นะ
เต็มแหอาหยะเลย อุกอ่าง
เดียวเขาขายบาโลหาบาท เลย บางหันยังว่าสิบ
ปลาข้าวมันบ่
ก้อยไม่ยัง
โอ้ย
ได้แต่ปัดป้อย
อืม
ได้ปลานิ่นเนาะ ป่าบนินก็เอาเลย
บอกเธอว่าถึงแล้วตอนนั้นโลดเออ
โนพะโนคนสื่อ
เลยเนาะ
บอกโลดซับ
โนพะโนคนสื่อ
ปลายังคือเอาเลยเนาะ
บรรยากาศ ฟินฟิน อืมมันเย็นนะลุง บรรยากาศดีขนาดเลยพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเด้อแม่พี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สุขกำลังสีอ่า จำปลากิน สมุนไพรชั้นเลิศ เครือตดหมา กินกับจำปา
ใช้แนวสิก่อยเจลไม่ใช่แนวมัน
แก้วว่าเนี่ย
ปลาใหญ่บ่
เต็มแหเลย
เป็นตาสะอ่อน แม่ผักโน